THEAUMCHANNEL
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่อง THEAUMCHANNEL กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาสอนแต่งสตอรี่ไอจีแนวปฏิทิน แนวแบบนี้เลยนะคะ ส่งท้ายก่อนสิ้นปีนี้นั่นเองนะคะ ก็มาโทนแบบมินิมอลนะคะทุกคน ก็ถ้าใครอยากจะขอแม่แบบก็ทักมาขอได้นะคะทุกคน เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นเดี๋ยวอุ้มจะทิ้งไว้ท้ายคลิปนะว่าแม่แบบเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถแบบแอดไลน์หรือทัก IG มาขอแม่แบบได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องไปหาพื้นหลังก่อนนะคะ ว่าอยากได้สีอะไรเนาะ ซึ่งเรานะคะจะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็ไปแคปปฏิทินมาเลยนะคะ หรือว่าจะเขียนเองก็ได้เนาะ หลังจากนั้นก็ให้มาที่ตัว A ตัวนี้นะคะ แล้วก็กดจุดนะคะ ก็เลือกมาเป็นฟอนต์ที่มันเหลี่ยมๆนะคะ ทุกคนก็คือฟอนต์แรกเนาะ แล้วก็จะมาที่สีนะคะ แล้วก็แตะค้างดูดแบบนี้นะคะ ทุกคน ก็จะแท็บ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 แบบนี้เลยนะคะ ก็ขยาย แล้วเราก็จะมาทำอีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นสีขาวเนาะ รู้สึกว่ามันจะไม่เท่าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาที่ตัวนี้นะคะ สติกเกอร์เนี่ยเนาะ แล้วก็ไปเพิ่มรูปปฏิทินของเรามานะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะมาเขียนวันกันนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์เนาะ เราก็จะเลือกเป็นฟอนต์นี้ Friday Friday ฟอนต์ก็จะเป็นสีเดียวกับสีพื้นหลังนะคะ ถ้าใครกลัวภาพเขยื้อนเนี่ยทุกคนก็บันทึกไปก่อนเลยนะ แล้วก็จะเขียน 03 นี่นะคะ พอเสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเรานะคะก็จะมาเขียนเป็นวงเล็บนะทุกคน เลือกเป็นวงเล็บนี้นะ แล้วก็วรรคสัก8อันนะทุกคนกำลังดี อันนี้เราก็จะต้องเลือกสีให้มันมองเห็นหน่อยนะคะ ทางที่ดีควรบันทึกไว้นะคะ เพราะว่าการมันขยื่นเนาะ มาเขียน happy นะคะทุกคน เราจะเลือกเป็นฟอนต์นี้ happy มาด้านบนนะคะ แล้วก็จะมาขีดขีดก่อน Birthday นะคะ นี่ แล้วก็จะมาตกแต่งสักนิดนึงนะคะ มาเพิ่มสติกเกอร์ให้มันคุมโทนสักนิดนึงนะคะ เอาอะไรดีอะชานมไข่มุกไหม อย่างนี้ สมมติเขาชอบกินชานมไข่มุกนะคะ แบบนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะมาเพิ่มรูปกันนะคะ นี่เราก็จะเลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะทุกคน เพิ่มมาสัก2รูป จะมาทำวงเล็บเหมือนเดิม อันนี้สัก6อันกำลังดีนะคะ ก็เอาให้เหมือนกันไปเลย นี่ 6 อันเหมือนกัน แบบนี้นะคะ หรือว่าแบบใครจะตกแต่งเพิ่มอีกก็ได้นะ ไปเข้าไปที่กิฟต์ พิมพ์คำว่าดอกไม้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะแบบคุมโทนมาเองแล้วเนาะ อยากแต่งอะไรก็แต่งได้เลยนะคะ ก็แค่นี้นะคะทุกคนง่ายๆ